นี้เราก็มาอยู่กันในช่อง oguv นะครับ ก็เราจะมาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายนะทุกคน
Wow.
เสียงเกมดังเกินนะ ก็จะมาเล่นตาหนึ่งนะทุกคน แล้วก็จะลงคลิปนะ ไปก็ลืมกันเลย โอ้ย นอนเหนื่อยดิ ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มนะครับ ที่ผมอัดกำลังจะ5 ทุ่มนะทุกคน 5 ทุ่มผมก็น่าจะตัดคลิปต่อ อ๋อ แค่รีเสิร์ชนี่นะกูลืมไอ้เหี้ยปุ่มโคตรใหญ่
Моя дикая Кассандра, игривая подра, затмевала разум, убивала музыканта. Тем не менее я рядом был и верил аллегориями съедены будут эти пираты.
อาจจะไม่ค่อยพูดนะครับทุกคน
Моя дикая Кассандра, игривая подра, затмевала разум, убивала музыканта.
ฝีมือตกไปเยอะเลยกู
Тем не менее я рядом был и верил аллегориями съедены будут эти пираты.
นี่ เม็ดเดียวพอนะ ปรับปุ่มแป๊บนึง ผมให้รหัสเพื่อนเล่นนะทุกคน ก็เลยอันนั้นมันก็เลยปรับปุ่มผมนะ ตึงเกินเฮ้ย ทำไมมึงไม่ได้ช็อตดีๆเลยวะ ฝีมือตกนะทุกคนไม่ค่อยได้เล่นเลยอ่ะ <laughs>
ถ้าจะเอาก็เข้ามากันให้หมดเลยพวกมึงอะอย่าโชว์ลำพวกกูมีแต่โชว์ตังเจ๋งจริงพวกมึงก็เข้ามากันที่ No One พวกมึงดีแต่พูดแต่ว่า no ทำเพราะงั้นไม่ต้องสงสัยทำไมฝีมือของพวกกูโปรจังผ่านมา10ด่านพวกกูผ่าน100เชิงร้อนซะที่ไหนพวกมึงมันน้อยเพลิงมาแบบชิวๆพวกกูพันจอยเติมถึงโนวันจะคนน้อยแต่รับประกันว่า100
เฮ้ยไม่โดน
เปอร์ใส่กันให้เต็มเหยียบคันเร่งไปให้มิดดีพวกเด็กน้อยมึงอย่าเข้ามาใกล้ชิดพี่เก่งมาจากไหนพวกมึงก็ต้องยอมรออะไรไหลสัตว์
โดนสักทีสิ
Welcome to No One City แต่ไม่ต้อนรับนะพวกขยะสังคมถ้าพวกมึงปากดีกูใช้กลฝังจมพวกกูไม่กลัวใครไม่เคยหันหลังชนพวกมึงจะคมขนาดไหนกูจะใช้คมฝังคม
โอ้ทุกคน ยังไม่ได้เล่นนาน เจอไก่ด้วย เฮ้ย คลิปนี้น่าจะน่าเบื่อแล้วก็โดน คนอื่นตัดทิ้งนะ ก็สำหรับใครที่อยากให้กำลังใจนะกัน กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ กดติดตามให้ด้วยนะทุกคน เฮ้ย ช็อตคมๆ มา ตานี้เอาจริงละ ก็ผมตึงเกินไปนะ <laughs> ผมว่าคนดูต้องหมั่นไส้ผมแน่นอนเลยว่ะ ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาตบแบบนี้โดยการขึ้นไปแล้วยิงหัว เฟิร์บ อ้าว ไอ้เหี้ยแม่งมันไม่วิ่งขึ้นมาด้วยว่ะ โอ้ย หัวไม่ตาย จะคนหาย แดงเถือก ผมบอกแล้วตานี้ผมจะเอาจริง <laughs> แคนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโปรโมทแคนกันนะ ก็สำหรับใครอยากเข้าแคนนะครับ แคนของเรานะครับ เพิ่งสร้างมาได้ไม่นานเท่าไหร่นะทุกคน ก็เดี๋ยวอยากจะฝากแคนว่าใครอยากเข้านะครับ ก็นี่เลยนะครับ ชื่อแคนนะครับ แล้วก็จะเป็นตามนี้ ใครอยากเข้าก็เข้ามาได้เลยนะทุกคน ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์แล้วก็เข้ามาได้เลยครับ มีอยู่สามคนนะครับตอนนี้ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ามานะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นแล้วก็มาแอดเพื่อนผมได้นะครับทุกคน ก็โชคดีนะครับ จักกะปู